สวัสดียามเช้าทุกคน วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ GoSky เขาใหญ่เนาะ เห็นหมอกลำไรอะทุกคน เห็นทิวหมอกลำไรไหมทุกคน ก็อยากเชิญชวนทุกคนเนาะ ประเทศไทยเนี่ย ที่ท่องเที่ยว หลากหลายแล้วก็เยอะมาก เห็นทิวหมอกไหม มาแค่อาณาบริเวณเขาใหญ่นี่ก็หมอกเยอะแล้ว แล้วก็สามารถทะลุไปยังวังน้ำเขียวได้นะทุกคน แต่ว่า แค่เขาใหญ่และปากช่องนี่ก็มากมายมหาศาลแล้ว วันนี้ ก็ต้องดู ว่า สี่สาว เขา จะพาไปนอนไหนอีก สี่สาวแห่งตรอน ทัวร์ เขาจะพาไปไหน ลองไปดูข้างบนสิเป็นไง บรรยากาศยามเช้าตอนนี้ ประมาณหกโมงกว่าๆนะทุกคน หกโมงเช้าห้านาทีประมาณนั้น ไปลองไปดูสิ ข้างบนเป็นอย่างไรยามเช้า เมื่อคืนฝนตกนะทุกคน เอ่อ หลายครั้งเราก็จะบอกทุกคนนะ คำถามง่ายๆว่า เกิดมาเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร ประเด็นแรกที่ตัวเราตอบให้กับตัวเองก็คือ เกิดมาเพื่อสร้างความดี ความดีคืออะไร ก็คือสร้างความสุขให้กับคนอื่น อย่างน้อยถ้าสร้างสุขให้กับคนอื่นไม่ได้ ก็อย่าไปสร้างทุกข์ให้กับเขา นี่เห็นไหมทุกคน หมอก ตอนนี้เราใช้กล้องของมือถืออีกตัวเนาะถ่าย สร้างความสุขให้กับคนอื่น ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความสุขให้กับตัวเองด้วย ชีวิตมีหลายมิติทุกคน อะไรคือความสุขล่ะ ใช้ชีวิตให้สมดุลกับธรรมชาติ ที่ประกอบไปด้วยมนุษย์และสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ อย่าเอาเปรียบสิ่งแวดล้อมเยอะไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์ก็ตาม เกิดมาเป็นผู้รับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องคิดถึงว่าต้องเป็นผู้ให้ด้วยทุกคน โอ้ ตะวันขึ้นแล้ว แสงตะวันขึ้นเอาละทุกคน เช้านี้ที่ GoSky เขาใหญ่ ส่งภาพมาให้ทุกคนดูแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ ตะวันขึ้นแล้ว ตะวันขึ้นแล้ว ถ้างั้นขอให้ทุกคนมีความสุข ในวันนี้และทุกๆวันเนาะ สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสัมมาชีวิตสัมมาชีพทุกประการ โอเคเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ